ไปดูความจริงของชีวิตนะชีวิตยังไงมันก็ต้องทุกข์ เพราะนั้นไม่ต้องไปคิดมากหรอก ยังไงมันต้องทุกข์อยู่แล้ว ขนาดเรา แม่ทำความดีแทบตายลดกิเลสแทบตาย ภาคเพียรทำความดีเต็มที่ลดกิเลสเต็มที่เป็นไงความทุกข์มันเข้ามาในชีวิตบ้างไหม เข้ามามันมีวิบากมาเป็นระยะระยะแหละฟังให้ดีนะ ชีวิตนี่มี กุศลให้เราได้อาศัย มีวิบากให้เราได้ชดใช้เป็นระยะระยะ มันเป็นสัจจะอย่างนี้ เพราะคนแต่ละคนเนี่ยได้ทำความดีความชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีดีได้อาศัยเป็นระยะระยะ แล้วก็มี วิบากร้ายให้เราได้ ชดใช้เป็นระยะระยะเหมือนกัน มันเป็นสัจจะอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะได้ภาคเพียรทำดีเต็มที่ลดกิเลสเต็มที่เท่าที่เราทำได้ เราเข้าใจความจริงอันนี้ ถ้าเข้าใจความจริงอันนี้เราก็ไม่ต้องไปกังวลห่วงใครโอ้ยเขาติดสุขอย่างงู้นอย่างนี้ก็ทำไปก็จะแย่อย่างงู้นอย่างนี้ทำไปเถอะนะให้ติดสุขไปเถอะ เดี๋ยวนรกก็ ถามหาเองนั่นแหละ ติดเข้าไปเถอะสุขอะสุขปลอมอะ เดี๋ยวนรกก็ถามหาเองก็ขนาดคนทำดีเต็มที่ลดกิเลสเต็มที่มีร้ายเล่นงานเป็นระยะระยะเลย และพวกที่ไม่ได้ทำดีเต็มที่ ไม่ได้ลดกิเลสเต็มที่มีแต่เสพกิเลสเต็มที่เนี่ยเป็นไงผิดศีลเสพกิเลสเต็มที่เป็นไงวิบากร้ายจะเล่นงานบ้างไหม เฮ้ยไม่ต้องห่วงเลยนะเจอแน่ๆพวกนี้ทุกข์แน่ๆอย่าไปคิดว่าชีวิตมันจะไม่ทุกข์อ่ะ มันไม่มีทางหรอกที่จะไม่ทุกข์ ไม่มีทางหรอกที่จะไม่ทุกข์ เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาทุกข์ นะเดี๋ยวนรกก็ถามหาทุกข์ก็ถามหาไม่ต้องห่วงหรอก ทุกข์อยู่แล้ว นะเพราะไม่ต้องไปริษยาเขาหรอกปล่อยเขาทุกข์ไป นะทุกข์มากๆเดี๋ยวก็วิ่งหาธรรมะเองนั่นแหละ นะเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม ทุกข์มากๆแล้วก็หาทางแก้อย่างงู้นงี้แก้ไปแก้มาก็แก้ไม่ได้ที่มันไม่จริงมันก็ระงับทุกข์ได้ชั่วคราวไม่จริงมันก็ระงับทุกข์ได้ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ทุกข์อีกระงับทุกข์ได้ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ทุกข์อีกไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก ก็ปล่อยทุกข์ไปปล่อยให้ลงนรกไป เราเนี่ยทำความดีไป ทำความดีไปลดกิเลสไปพาสุขให้เขาดูไปโอ้พาสุขงี้งี้สุดท้ายก็มาเอานั่นแหละเพราะว่าอะไรมันไม่มีทางอื่น เอเสวมัคโคนท่านโย ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์คือสัมมาอริยมรรคมีองค์8ก็คือทำการงานที่ดีงามไปด้วยเนี่ยทำความดีไปด้วยการงานที่ดีงามเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยแล้วก็ลดกิเลสไปด้วย นี่แหละมรรคมีองค์8ล้างความยึดมั่นถือมั่นไปด้วยทำความดีไปด้วยล้างความยึดมั่นถือมั่นไปด้วย นี่แหละทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ ไม่มีทางอื่นหรอก ก็ต้องมาทางนี้ ไม่มีทางอื่นจริงๆต้องมาทางนี้ นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ เพราะงั้นไม่ต้องไปห่วงอะไรเขามากทำที่เรานี่แหละทำเข้าไปทำเข้าไปเดี๋ยวทุกข์เขาก็ มาเรียนกับเราเองนั่นแหละ นะคนที่เต็มรอบก็มาเรียนกับเรา นะ ถ้ามาเรียนกับเราก็ เขาจะมาพอเหมาะพอดีเองถ้าเราไม่ไปอ้าขาภาวะปีกมากเกินไป เนี่ยก็มาโยงมาที่พระอรหันต์อีกแล้วล่ะเนี่ย โยงมาที่เรื่องพระอรหันต์อีกแล้วล่ะ นะพระอรหันต์ที่ยังไม่เต็มรอบเนี่ยก็จะอ้าขาภาวะปีกมากเกินไปที่ยังไม่เข้าใจการประมาณที่พอดี ถ้าไม่เข้าใจการประมาณที่พอดีส่วนใหญ่จะทำเกินทั้งนั้นแหละนะทำเกินพอดีทั้งนั้นเพราะปรารถนาดีต่อผู้อื่นอยากให้เขาพ้นทุกข์ก็จะขยายงานเข้าไปจะเกินกำลังตัวเองทั้งนั้นนะ ส่วนใหญ่ พระอรหันต์ที่ยังไม่เก่งในการประมาณจะขยายงานไปจะเกินความพอดี เพราะอะไรก็ดีไปหมดดีไปหมดดีไปหมดนะขยายไปเกินพอดีคราวนี้ก็โอ้โห นะสุขวิหารธรรมก็ไม่ได้แล้วมันหนักเกินมันยุ่งมันวุ่นวายเกินมันเกินกำลังนะมันจะลำบากเกิน ส่วนพระอรหันต์ที่ท่าน ฉลาดและท่าน ประมาณเก่งและมีปัญญาเรียนจากพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่สูงขึ้นสูงขึ้นฉลาดแล้วก็ประมาณให้พอเหมาะพอดีแล้วทีนี้ ตามกำลัง ตามกำลังที่เราทำได้โดยไม่ยากไม่ลำบากเกินไป ยังมีสุขวิหารธรรมอาศัยอยู่ก็คือมันไม่ยุ่งไม่วุ่นวายเกินไป ไม่ให้มันยุ่งไม่ให้มันวุ่นวายเกินไปอ่ะให้มันได้สงบสุขบ้าง นะ อย่างพ่อครูท่านก็อยู่สงบสุขนะไม่ได้มี โลกธรรมมากวนให้ต้องยุ่งต้องวุ่นวายมากเกินไป นะอย่างนี้เป็นต้น อย่างอาจารย์ก็ไม่เอาเข้ามายุ่งมากเกินไป นะโลกธรรมเอามามากเกินไปก็ไม่ไหว จริงๆอาจารย์จะเอามากกว่านี้ก็ได้นะลาภยศสรรเสริญโลกียสุขอาจารย์จะคว้ามากกว่านี้ก็ได้นะเชื่อไหม ทำได้นะ แค่ไปขยันร้องเพลงกว่านี้หน่อยก็ดังแล้วล่ะนะ อ้าวจริง ขยันร้องเพลงกว่านี้ก็ดังแล้วล่ะแต่ขยันทำค่ายกว่านี้ก็ได้นะนี่ขยัน ทำค่ายมากกว่านี้ก็ได้อะไรก็ได้นะขยันไปกว่านี้ทำอะไรหลายเรื่องละขยันทำกว่านี้หน่อยเสนอไปทำไป ขยับออกไปช่วยเหลือคนนี่เชื่อไหมจะมีคนรับการช่วยเหลือจากอาจารย์เชื่อไหมเนี่ย ขยับออกไปนี่มีทันทีแหละเนี่ยจะบอกให้ ขยับออกไปนี่เพียบเลยแหละเนี่ย เราก็จะ ขาดสุขวิหารธรรมแล้วมันจะเยอะเกินไปมันจะหนักเกินไป มันก็เยอะเกินหนักเกินเราก็ตายพอดีแหละนะจะไปเหลืออะไรแล้วนะ <laughs> หนักเกินไปก็เอาพอดีอ่ะพอดีกำลังของเรายิ่งตอนนี้โควิดช่วยมาตั้งอยู่ในฐานเราก็ดีเลยนะ มาอยู่ภูผาฟ้าน้ำตั้งอยู่ตรงนี้ได้สุขวิหารธรรมอาศัย นะไม่หนักเกินไม่เบาเกิน มันไม่ยุ่งวุ่นวายเกิน ก็มีปัญหาให้ได้แก้ไขบ้างตามสมควรตามธรรมก็ทำไปตามสมควร มันไม่หนักเกินไม่เบาเกินก็พอดีพอดีกำลัง หนักก็ดีก็ไม่ไหว หนักก็นี้มันก็ไม่ไหวมากไปมันก็ไม่ไหว มันไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดคนมีแต่วิบากร้ายเต็มไปหมดเลยมีกิเลสมีวิบากร้ายเต็มไปหมดเลยคุณจะไปแบกไหวหรือ แบกหมดมันไม่ไหวหรอกเกินกำลังเอาตามกำลังที่เราทำได้พอแล้ว มีกำลังเท่าไหร่มีเรี่ยวแรงเท่าไหร่เหตุปัจจัยเท่าไหร่ทำแค่นั้นตามเหมาะตามควร ที่เราทำได้โดยมีสุขวิหารธรรมอาศัยอยู่นั่นทิฏฐธรรมนั้น ให้ได้สุขวิหารธรรมในทิฏฐธรรมอาศัยอยู่พอแล้ว นะก็จะพอเหมาะพอดี นะ ทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมสุขวิหารนะมีหลายปัจจัยนะเราจะเรียกทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมสุขวิหารหรือสุขวิหารธรรมในทิฏฐธรรมนั้น ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน สุขวิหารก็ มีความสุขไว้ได้อาศัย มีหลายปัจจัยว่างั้นนะคำพยางค์ลงท้าย ทิฏฐธรรมสุขวิหาร ทิฏฐธรรมสุขวิหา รา วิหารายะ วิหารานังวิหาราวิหา วิหารมนุษย์ มา มนุษย์ยุตโต วิหาระ วิหาระ วิหารัสสัง วิหารัสสะ วิหาริ ริสะวิหาริสะ วิหาระ วิหารัตถายะ วิหารังเยวะโอ้โหนะมีเยอะ นะภาษาก็นะเป็นที่ความหมายเดียวกันหมดเป็นที่อาศัย ที่ร่มรื่นนะมันก็ต้องมีที่ร่มรื่นที่อาศัยใจเย็นนะบำเพ็ญโพธิสัตว์ก็ไม่ต้องเป็นอรหันต์ไม่ต้องเป็นพระพุทธเจ้าชาตินี้ก็ได้หรอกนะ ยังไงมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วล่ะนะก็เป็นโพธิสัตว์ก็เป็นโพธิสัตว์ไปยังไม่ต้องรีบเป็นพระพุทธเจ้าชาตินี้ก็ได้หรอกนะโอ้บำเพ็ญกุศลไปสะสมไปให้มีสุขวิหารธรรมอาศัย ในทุกทิศธรรมไปเรื่อยๆทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นกี่ล้านชาติเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ต้องใจร้อน <coughs> ก็ทำไปเรื่อยๆให้มันมีความสุขในทุกภพทุกชาติไป สบายนะมัน เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกล ก็มีความสุขในทุกรายทางนะมีความสุขในทุกเวลาไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับลำดับไปก็พอแล้วนะไม่ต้องไปใจร้อนมาก ใจร้อนมากมันก็ไม่ไหวเหนื่อยเกินหนักเกิน แต่ขี้เกียจเกินก็ไม่ไหวอีกไม่ดีนะขี้เกียจเกินมันก็ไม่ดีมันก็ช้าเกินไป นะเร็วเกินไปมันก็ไม่ดี นะใจร้อนเร็วเกินไปก็ไม่ดีช้าเกินไปก็ไม่ดีก็พอดีพอดีอ่ะดี ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพอดีพอดีไป เป็นลำดับลำดับ คนฉลาดฉลาดนี่ประมาณนะนี่ให้มันพอดีไปเป็นลำดับลำดับพอดีสบาย นะพอดีสบายไปเป็นลำดับลำดับ ก็ลำบากในขีดที่เบิกบานได้นะก็ลำบากบ้างในขีดที่เบิกบานได้ ในขีดที่สบายสบายขีดที่เบิกบานนั่นแหละ ให้ลำบากในขีดที่เบิกบานไปเป็นลำดับลำดับนั่นแหละที่มันไม่ยุ่งไม่วุ่นวายเกินไปไม่กิลมัฏฐะเกินไป นะนั่นแหละ แต่มันก็ไม่หย่อนยานเกินนะให้พอดีพอดีไป สบายสบายไปเป็นลำดับลำดับ เนี่ยเป็นสัจจะอย่างเงี้ย <coughs> นะ ก็ต้องประมาณเอาแหละนะจะไปเปิดงานเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เปิดได้เนี่ยแม้แต่พวกเราเองเนี่ยอาจารย์พาทำนะพ่อครูอาจารย์พาทำพ่อหลวงพาทำ เป็นไงอ่ะโอ้โหมีความรู้ที่จะไปเปิดงานได้เยอะไหม นะตอนนี้สามารถที่จะเปิดงานให้ตัวเองตายได้ไหม ได้เนาะ นั่นนะ ความรู้ที่ให้ไปนี่คิดว่าพอสมควรนะเนี่ยพาฝึกไปเนี่ยใช่ไหม สามารถเปิดงานให้ตัวเองหายสุขได้ไหม ได้เนาะเปิดงานไปจนตัวเองตายก็ได้ตัวเองเดี้ยงได้ไหม ได้ให้ตายก็ได้ให้เดี้ยงก็ได้เอาแบบไหนดีล่ะเอาตายหรือเอาเดี้ยง ไม่เอาสักอันเลยเอาแล้วเอาอะไรอ่ะ เอาสบายเนาะ เปิดงานให้เราสบาย นะเราสบายสบายนี่แหละเอาพอดีสบาย ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะก็ลำบากในขีดที่เบิกบานได้พอสบายได้ลำบากมันก็แกร่งๆนะ ลำบากในขีดที่สบายไม่รู้จะอธิบายว่าไง ภาษาแล้วเราก็ลำบากก็ลำบากแล้วเอ้าเราจะสบายยังไงเอ้ามันมีนะลำบากที่เราสบาย ให้ตั้งตนอยู่บนความลำบาก กุศลธรรมเจริญยิ่งก็คือมันเบิกบานได้นะมันมีชีวิตชีวานะ ให้มันไปทางลำบากลำบากยังมีชีวิตชีวา ชีวิตชีวานั่นแหละสบายมันสบาย มันไม่ได้ลำบากเกินนะมันลำบากพอแข็งแรงนะให้ลำบากพอแข็งแรงแข็งแรงอ่ะพอสดชื่นสดชื่น พอได้สุขวิหารธรรมนะแล้วมันสบายสบายไปเฉยๆแล้วมันไม่ลำบากเลยเป็นไงมันตายเอาสิทีนี้มันจะเสื่อมนะอันนั้นมันจะขีดเสื่อมมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆมันตายเร็วอันนั้นไม่สดชื่นด้วยตายเร็วด้วยอันนั้นไม่เอา สบายแบบหย่อนยานเกินไปมันตายเร็ว แบบนั้นก็ไม่เอาให้มันลำบากในขีดที่เบิกบานเนี่ย อันเนี้ยมันแข็งแรงที่สุด เอาจุดที่แข็งแรงที่สุดมีชีวิตชีวาที่สุดมีรู้สึกมีคุณค่าหรือนะมันมีชีวิตชีวาเนาะชีวิตไม่ลำบากเลยเนี่ยนะไม่สู้ความลำบากไม่มีอุปสรรคอะไรให้ลำบากเลยเนี่ยมันเป็นไง นะมันสนุกอะไรไหม ไม่สนุกหรอกไม่มีชีวิตชีวาอะไรหรอกให้มันลำบากบ้างแต่ไม่ต้องทรมานเกินเนี่ยมันมีชีวิตชีวามันสนุกมันสบาย นะสบายแบบนี้แหละของเรา นะมันแช่มชื่นมีชีวิตชีวามีความภาคภูมิใจเนาะมันได้ลำบากแต่ละวันภาคภูมิใจไหม ภาคภูมิใจลำบากในขีดที่เบิกบาน นะไม่ทรมานจนเบิกบูดไม่หย่อนยานจนย่ำแย่เนี่ยมันภาคภูมิใจแต่ถ้าลำบากเกินทรมานเกินเนี่ยภาคภูมิใจไหมโอ้มันไม่ไหวเนาะโอ้มันทรมานเกินเนี่ยมันก็ มันภูมิใจไม่ออกนะมันก็น่าภูมิใจอยู่หรอกแต่มันเบิกบานไม่ออกมันยิ้มไม่ออกนะมันหนักเกินไปมันก็ไม่น่าภาคภูมิใจหรอกมันทรมานตัวเองเกินเนี่ยไปภูมิใจตรงไหนใช่ไหม เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นะทรมานเกินไปมันไม่น่าภาคภูมิใจหรอกชีวิตมันต้องลำบากในขีดที่เบิกบานได้นะไม่หนักไม่ทรมานเกิน นั่นแหละ มันน่าภาคภูมิใจมันเป็นตัวอย่างที่ดีต่อโลกมีชีวิตชีวา นะก็เป็นสุขวิหารธรรมที่ดีเยี่ยม